เทคนิคดี เทคนิคง่าย ใช้ได้จริง ดูคลิปนี้จบ สามารถนำไปต่อยอดได้จริงครับ สวัสดีครับ พบกับช่างศรบาร์เบอร์ ร้านตั้งอยู่หน้าเทศบาลพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ช่างศรตัดตามแบบที่ลูกค้านำมาให้ดูนะครับ ช่างศรจะใช้ปัตตาเลี่ยนตัวเปล่านะครับ และปรับฟันสะบัดขึ้นไปนะครับ ให้อยู่ในกรอบทรงที่น้องต้องการ ตีนผมช่างศรก็จะนะครับไถขาวขึ้นไปเชื่อม กรอบทรงช่างศรจะใช้หวีนะครับ จะใช้หวีใหญ่หรือหวีซอยก็ได้นะครับ ในการเก็บกรอบทรง ช่างศรก็จะใช้หวีซอยนะครับ ในการเก็บกรอบทรง ด้านหลังใบหูนะครับ ช่างศรก็จะสะบัดข้อมือนะครับ แล้วก็ใช้หวีในการเชื่อมจุดนวลและกรอบทรงให้ดูชัดเจน ด้านหลังนะครับ ช่างศรจะปรับฟันเหมือนเดิมครับสะบัดขึ้นไป เทคนิคการสะบัดข้อมือนะครับสำคัญมากนักเรียนใหม่นะครับ ช่างใหม่ๆ ควรฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ เกิดความแม่นยำในการสะบัดนะครับ จะได้ง่ายต่อการทำงาน เห็นไหมครับ ช่างศรจะสะบัดขึ้นไปแบบง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องใช้ฟันรอง ปรับฟันนะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไปแบบนี้ เห็นกรอบทรงไหมครับ ใช้หวีนะครับ ในการเก็บใช้หวีประคองแนบกับหนังศีรษะนะครับ แล้วงัดซี่หวีออกมา แล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนในการวิ่งตามซี่หวีแบบนี้นะครับ โยกเบาๆนะครับสะบัดข้อมือเบาๆ วิ่งไปตามซี่หวีแบบนี้เพื่อทำการเก็บกรอบทรงให้ดูมนดูสวยงาม ช่างศรจะสะบัดข้อมือนะครับโดยการปรับฟันปัตตาเลี่ยนให้สุดนะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ ตีนผมนะครับ ก็ไถขาวปรับฟันโยกให้สุดเหมือนกันนะครับ โยกขึ้นมาให้สุดให้เป็นเบอร์ 0นะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไปเพื่อรับกับจุดนวลจุดกลืนเห็นไหมครับไถขาวครับค่อยๆสะบัดนะครับ ค่อยเก็บกรอบทรงก็ใช้หวีนะครับในการประคองด้านข้างนะครับ ช่างศรจะสะบัดขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่ต้องเผยออกมากนะครับ วางปัตตาเลี่ยน 45 องศา แล้วค่อยสะบัดขึ้นไป จุดนวลนะครับ ก็สะบัดซ้ำๆนะครับ จนกว่าจะนวลกรอบทรงก็เหมือนเดิมครับ ใช้หวีในการประคองเก็บกรอบทรงให้มีความสวยงาม มีความชัดเจน ตีนผมก็ไถขาวเหมือนเดิมครับ เทคนิคง่ายๆที่ช่างศรใช้จริงนะครับ ที่ร้านตรงไหนไม่สวยไม่คลืนนะครับ ไม่ต้องใช้ฟันรองครับ ใช้หวีเล็กในการเชื่อม จุดนวลจุดกลืน แล้วก็คว่ำปัตตาเลี่ยนเก็บนะครับ เกาลงมาแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาช่างศรจะใช้ตัวโกนหนวดนะครับ ในการเก็บตีนผมเพื่อทำการเฟดเอียงเหมือนกันนะครับ เอียง45องศาเหมือนกันครับ ตัวโกนหนวด เอียงขึ้นไปเพื่อทำการสะบัดไม่ให้เป็นขอบมากจนเกินไป เพื่อจะได้ทำการเชื่อมได้ง่าย ๆนะครับ เสร็จแล้วช่างศรจะใช้ตัวกันขอบทำการสะบัดโดยการคว่ำปัตตาเลี่ยนลงแบบนี้ครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไป เพื่อทำการเชื่อมให้ดูนวลดูกลืน ให้มีความคมกริบมากที่สุด ด้านบนช่างศรจะฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ทำการซอย ช่างศรจะซอยด้านข้างก่อนนะครับ ให้ต่ำกว่ากรอบทรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราฉีดน้ำเวลาผมแห้งนะครับ ผมจะหดขึ้นไปประมาณกรอบทรงพอดี ด้านหน้านะครับ ก็ซอยในลักษณะแบบนี้ ด้านบนนะครับ ช่างศรจะเอาเป็น guideline ตัดเชื่อมมาด้านหน้านะครับ หลายๆท่านอาจจะซอยเอา guideline จากด้านหน้านะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับช่างจะนำเทคนิคไหนมาทำงานนะครับ ลูกค้าต้องการประมาณนี้ครับ ด้านบน ช่างศรจะเอาเป็น guideline ในการซอยแบบนี้นะครับ ไล่มาด้านหน้าเพื่อทำการเชื่อม ด้านหน้าจะยกให้สูงหน่อยนะครับ เพื่อทำการเลี้ยงผมด้านหน้า ด้านหน้าก็จะนะครับ ซอยสอบถามลูกค้าว่าต้องการประมาณไหน ลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องการสูงกว่าคิ้วนิดนึงนะครับ ก็ทำการซอยออก ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ทรงตามแบบที่ลูกค้าต้องการ ไม่รู้ว่าทรงอะไร แต่รู้แค่ว่าไว้ขอบ ตั้งชื่อทรงให้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ขอบคุณครับ